อ๋อพี่แต่งใช่ไหม
พี่แต่งแล้ว
พี่แต่งผมไม่
พอพี่แต่งเสร็จปุ๊บพี่จะโยนให้ลิศให้กัน
เนี่ย
เรารู้จักกันมาหกปีมองตาก็รู้ใจไอ้น้องมองตาพี่กันมองตาพี่
ไม่รู้อะไรเลย
มากันตีคอร์ดมาคอร์ดอะไรก็ได้มา สรพิน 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 โอ้ สวัสดีครับผมชื่อโตโน่เป็นพี่คนโตมีน้องชื่อลิศ
เออผมใกล้ชิดเพราะมีเพื่อนสนิทที่ชื่อว่ากัน
พวกเราสามคน กินข้าวกันหรือยัง ไปไหนก็ไปกันเฮฮาอสรพิษ
สรพิน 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 โอ้ทุกคน อสร อสรพิน อสรพิน โอ้ สวัสดีครับผมชื่อโตโน่เป็นพี่คนโตมีน้องชื่อลิศ
ถ้ามึงไม่หยุดกูจะเข้าไปสะกิด
อสรพิษ โอ้ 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 เย่เย่ อสรพิษ